มาดูครับ เทรลเลอร์สวยครับ จอด <laughs> เส้นทางการจราจร เอ้า เดี๋ยวให้ป๋าอามจัดหน่อยเว้ย ฮะ ดูดูครั้งแรกนะ ปกติขับแต่คุณปู เดี๋ยวมาดูขับ ฮิโน่อะไร
โน่ห้าร้อย
ห้าร้อยโอ้โห โอ้ เอา ขยับหน่อยขยับหน่อย ครั้งแรกครับ เดี๋ยวหลีกทางทางโค้งครับทางโค้งแคบก็เลยต้อง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ระวังระวังหลักเด้อระวังหลักนะ เฮ้ยปิดประตู เอา โอ้สวยครับเทรลเลอร์คันนี้ รถอยู่สุรินทร์ครับ ฮีโน่ห้าร้อยคันนี้ มันต้องอย่างนี้ครับเทรลเลอร์ดิ มันต้องอย่างนี้ครับ ฝันของเรานี่ คงอีกไม่นานนะครับ ถ้ามีงานเกี่ยวเยอะๆ โอ้โห ดาวเหนือดีเซล ทีมงาน สมภาค ทองเลื่อนครับ
หักซ้ายหักซ้าย
เกียร์ได้เนี่ย
โอ้โหสวยสวย
เขาไม่เขาออกเองเลย
เดี๋ยวรถ เดี๋ยวเสียเอารถคนเขาอีกด้วยรถเขาเขาจะเขาอยู่
นี่ครับ เฮ้ย ไหนเบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลฟังท่อดิฟังท่อดิ โอ้ สุดยอดครับ ปาอามบอกว่า
รถแรงรถแรง
รถแรงครับ
รถบ้านนี่ละรถบ้านแค่
รถบัสนี้บ่ ออกมานานยังนี่เทเลอร์ดิของสบริสุทธิ์
รถทุกคนเท่าเนี่ยนะ
ของสบริสุทธิ์ครับ
ออกหน้าละตีละนายให้เราออกหน้ายังออกหน้ายัง
อ๋อโห
รถบัสแข่งเท่าเนี่ย
งามเว้ย
เบิ้งรถผมจะของหัวยายตำรวจ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของเราก็ค่อยว่ากัน อันนี้เอ่อ ขนส่งเอ่อเจ้าช้างไวไฟครับนี่ลุงเกี่ยวทุ่งใหญ่ อ้าวเดี๋ยวมาดูของเราบ้างครับอ้าวของเราก็คลาสสิกเหมือนกัน เออเบาๆโลเพ่เบาๆ นี่
เฮ้ยของเรายังไม่ทำท่อ
เดี๋ยวทำท่อทำท่อ
เดี๋ยวเราจะใส่ท่อก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน
ไปแล้วครับ ขอบคุณเทเลอร์ครับที่ หลีกทางให้ทีมงานเสี่ยนุ้ยครับผมเอาโอเคครับผม ไปต่อครับ